ไม่นึกเลยว่าดิฟด็อกมันจะมีบอสกวนส้นขนาดนี้อยู่ ฉัน ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าแล้วทำตบขึ้นฉันโดนแน่ๆ โอ้ยอย่าไปเสียดายอย่าไปเสียดายอย่าไปเสียดาย โอ้ยพอดีเป๊ะ แต่ว่าเกิดไม่พกโกรธคิดว่าน่าจะเจ็บหนัก เรียกเพื่อนมาแล้ว1 2 3 4กวยได้กวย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 กดผิดไอ้บ้า เราจะกดขึ้น เราจะกดขึ้นโอ้ย เราจะกดขึ้นเนี่ยเราจะกดขึ้น หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เกตายแล้วหนึ่ง โอเคเราจะเริ่มเดือดแล้วนะจะเริ่มเดือด ฮิวฮิวฮิวโอเค จำไปว่ามันแค่ข้างนี้ลาวามันมีแค่ข้างนี้โอเค โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ โอเคไม่ต้องอุ้ยเกือบเกือบเกือบอุ้ยเกือบเกือบ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ถ้าโดนหนึ่งพยายามพุ่งพยายามพุ่งอย่าไปโดนลาวาอย่าไปโดนลาวา โอ้ยเกือบเกือบมากๆฮิวฮิวเลยฮิวเลย โอ้นี่แหละแค่นี้แหละ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด